สบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone and good morning. มา มาพี่น้องมากินข้าวนำสาวบล พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาได้หยังกินข้าวเช้ากันนะจ้า สาวบลไปตลาดมาเนาะ มื้อเช้านี้ออกไปธุระค่ะ ไปเอาอันหยังเกาะ การบ้านของลูกชายอยู่โรงเรียนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าโรงเรียนยังช่วงแบบอันมาตรการคุมเข้มการโรคระบาดเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องค่ะ ก็เลยเอา ทางโรงเรียนก็เลยให้เอาการบ้านมาเฮ็ดอยู่เฮือนเอาเนาะพี่น้องค่ะ ก็เลยไปเอาให้ลูกชายมื้อเช้านี้ แล้วก็แวะตลาดพี่น้องค่ะ เบิ่งสาวบลได้หยังแน่ แน่ๆ มา มาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องค่ะ วาย น้ำส้มผักสิเหี่ย ฮัลโหลลูก โอเค แม่กินข้าวก่อนนะ มาสวัสดีครับลุงป้าน้าอาด้วยลูก สาวบลได้ส้มผักพี่น้องค่ะ แม่ป้อนเพิ่นแล้วล่ะ กับข้าวเหนียวหมูปิ้งไลออนหั่นนะ คุณพ่อบ้านเพิ่นก็กินอาหารเช้าเพิ่นละง่ายๆ ยามมื้อเช้าเพิ่นซีรีโอหรืออิหยังซี้นะ แต่แท้สาวบลได้ส้มผักพี่น้องค่ะ มีลูกโดดนำพี่น้อง เพิ่นเจ้านี้แซ่บแล้วก็ได้หลายพี่น้อง 20 บาทพี่น้องค่ะ พู้นเต็มถ้วยเลย สาวบลเคยซื้อแต่ก่อนเนาะ ซื้อสองถุง บัดนี้มื้อเช้านี้ก็เลยซื้อถุงหนึ่ง <laughs> แซ่บพี่น้องค่ะ แต่แท้ๆ ถ้าได้เอาเงินไปหลายก็สิซื้อหลายถุงมาไว้กินมื้อหน้านำ แต่ว่ามื้อเช้านี้เอาเงินไปบ่หลายพี่น้องค่ะ ไปตลาด อันนี้แม่นหยังนี่พี่น้อง หมกปลานิลพี่น้อง หมกละ 25 บาท ได้บักหลายพี่น้องค่ะ เด้ ผักหลายนำ ปลากะสิตอนใหญ่อยู่ดอกพี่น้องค่ะ มา สาวบลมักผักพี่น้องค่ะ แต่แน่ๆ นะ สาวบลก็ได้หยังนี่ หยังฮู้นี่ 40 บาทได้หลายอยู่พี่น้องค่ะ เพิ่นเอิ้นหยังเกาะอันนี้ อันนั้น กระเพาะปลา เออ แม่นแล้ว สาวบลได้กระเพาะปลามาพี่น้องค่ะ เส้นหมี่เนาะจ้ะเนาะ หลายพี่น้องค่ะ มาลงมือกันเลย ปรุงก่อนเนาะ ก่อนอื่นเราก็สิปรุงกระเพาะปลาก่อน หิวข้าวหลายพี่น้องจ๋า ไปเกือปลาลูกๆ แล้วก็มากินแล้วบัดนี้ ถ้าผู้ใดบ่มักรสจัดบ่ต้องปรุงเลยก็ได้ แซ่บแล้ว แต่ว่าสาวบลมักรสจัด ใส่น้ำส้มลงไป อันนี้น้ำส้มเพิ่นให้มาพี่น้องค่ะ พริกน้ำตาลที่เพิ่นให้มา เอาใส่ลงไป ปรุงลงไป มื้อเช้านี้บ่หนาวปานใดพี่น้องค่ะ อากาศก็โอเค เย็นๆ ต่างจังหวัดเฮาก็คือสิอากาศดีเนาะพี่น้องค่ะ คิดฮอดบรรยากาศเด้ คิดฮอดอันพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องลูกๆหลานๆทุกคนอยู่บ้าน อากาศยามมื้อเช้าเนาะ นั่งผิงไฟ จี่ข้าวจี่อันนั่นนะ หยังเกาะ ทาน้ำปลาแดก ทาไข่นะ โอ้ย แซ่บบัดนี้ พุ้นน่ะ เบิ่งทรงผมสาวบลด้วยพี่น้องค่ะ มาในทรงหยังเนาะบัดนี้ <laughs> น้ำตาล อ้าว น้ำตาลสาวบลใส่แล้ว ไปสิใส่อีกนี่เนาะ นิดนึง พุ่นน่ะ พอละ บ่ปรุงรสนั่นหลาย น้ำปลา น้ำปลา สาวบลขอไปอันหน่อย ปรุงแล้วต้องไปล้างมือพี่น้องค่ะ น้ำปลา โอเค น้ำส้มอยู่บ้านเราใส่นำหน่อยหนึ่ง โอเค เป็นจั่งใดบัดนี้ ซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องค่ะ หลายคักพี่น้อง พี่น้องค่ะ อ่ะ เลย ขอน้ำปลาอีกนิดนึง ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านทางบ้านคิดถึงสาวบลไหมคะ สาวบลคิดถึงทุกๆ ท่านนะคะ แล้วก็สาวบลก็ขอให้ทุกๆ ท่านมีความสุขมากๆ นะคะ มา ซิมอีกก่อน คนแล้วก็ซิม ซิมแล้วก็คนอยู่ในบาดนี้ เอา มา ซิมอีก แซ่บแล้วพี่น้อง สาวบลขอไปล้างมือสักแป๊บนะคะ มาแล้ว มา เฮ้ย พี่น้องคะ มื้อเช้านี้ซื้อข้าวเหนียวมาให้ลูกชายเลยค่ะ ซื้อมากินนำมัน นี่เลย ป่นปลา กล้องสูงโพดว่ะพี่น้องค่ะ ได้แล้วเนาะ ไปกวนหลายจั่งใด๋ก็สิล่มตึมลงนี่ซ้ำนี่ มาพี่น้องค่ะ หิวข้าวพี่น้อง จักโมงแล้วฮู้นี่ โอ้ มา พี่น้องเหลียวบ่เห็นอาหารซ้ำเลย ยกขึ้นมาเอาเนาะ ว้าว เป็นตาแซ่บบ่คะทุกคน คุยคำใหญ่ๆ ดูดิ 25 บาทได้หลายพี่น้อง กินเบิด อิ่มเบิดครอบครัวพุ้นนะนี่นะ แซ่บ แซ่บคักพี่น้องค่ะ สองพ่อลูกเล่นอยู่ในพุ้นพี่น้องค่ะ แม่มากินอยู่ห้องครัว แซ่บพี่น้อง อื้อหือ แซ่บเนาะพี่น้องค่ะ เป็นอัน อิหยังก็หมกใส่ผักกะหล่ำ ผักชีลาว หอมคักปะเนี่ย ตะไคร้ใบมะกรูดแหละเนาะ เครื่องแกงหั่นล่ะ เออ เว้าผิดพี่น้องขอโทษ บ่แม่นเครื่องแกง เครื่องหมกหั่นแหละเนาะ เครื่องเอ๊าะหั่นล่ะ เอาเอ๊าะใส่ใบตองเนาะ หมก หมก เออ หมก อ่ะ แซ่บพี่น้อง เนี่ย ปลานิลพี่น้องค่ะ นี่ตอนใหญ่อยู่ก็พี่น้อง พี่น้องค่ะ ตอนใหญ่อยู่ โอเคอยู่พี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้อง เหลือฮอดมือ <laughs> เว้าเรื่องอากาศหนาวยังบ่แล้วพี่น้อง คิดฮอดบ้านเนาะ คิดฮอดบรรยากาศต่างจังหวัด บ้านเฮา บ้านนอกจั่งซี้นะ ตื่นมาแล้วก็นั่งผิงไฟล่าบัดนี้เนี่ย หาข้าวจี่มาจี่ หาได้มะขามมาหมกเลย แซ่บพี่น้อง บรรยากาศที่แบบเนาะ เฮาห่างเหินมานานหั้นนะ มาดนหั้นนะ แซ่บคักพี่น้องจ๋า เอาอีกจักหน่อยก่อน เอิ้นพ่อแม่พี่น้องเลยว่ะ มา เอิ้นอีกก็ได้เนาะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มาเด้อ กินนำสาวบลเด้อจ้าเด้อ ขอโทษหลายๆ ท่าน สาวบลลืมฮ้องตั้งแต่แรกกันเลย <laughs> คาแต่ฝอยอยู่ ก้างพี่น้อง กินปลานี่ต้องระวังก้างดีๆ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ส้มผักนี่ หมากเผ็ดพี่น้อง เอา พี่น้องจ๋า หมกปลาอีกคำพี่น้อง แซ่บพี่น้องจ๋า ก้างพี่น้อง เอา คำโอะพี่น้องจ๋า แซ่บพี่น้อง มา มาพี่น้อง กินกระเพาะปลานำพี่น้องค่ะ กระเพาะปลาไก่ แซ่บพี่น้องคะ ยั่วๆ พี่น้องคะ คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ต้มใส่ใบหยังฮู้นำ หอมๆ พี่น้องค่ะ น่าจะแม่นใบอันหยังก็พี่น้อง บ่แม่นใบตั้งโอดอก หยังมันคล้ายๆ ใบตั้งโออะนะ โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ เดี๋ยวไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามและรับชมนะคะ และขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายทุกคน